ผมไม่เคยเห็นพระพิฆเนศองค์ไหน ในโลกเลยครับที่ที่เป็นประติมากรรมพระพิฆเนศที่งดงามเท่านี้ครับ ก็สำหรับคนที่เก็บงานของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับก็จะทราบว่าพระพิฆเนศองค์นี้นะครับเป็นผลงานมาสเตอร์พีซของท่านนะครับผลงานชิ้นนี้มีต้นแบบมาจากภาพวาดของท่าน สมัยที่ท่านสร้างวัดสักประมาณ สี่ห้า ปี แล้วก็ท่านได้วาดภาพพระพิฆเนศขึ้นนะครับชิ้นนั้นเนี่ยเป็นผลงาน ภาพวาดพระพิฆเนศที่โด่งดังมากแล้วก็จากภาพวาดชิ้นนั้นครับก็มาเป็นพุทธศิลป์ขนาดห้อยคอของท่านนะครับเป็นเป็นเหรียญหล่อพระพิฆเนศแล้วในในวาระใกล้ๆกันท่านก็มาสร้างเป็นประติมากรรมพระพิฆเนศชิ้นนี้แหละครับครับพระพิฆเนศชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นงานหล่อบรอนซ์ครับก็จำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยก็จะ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับแล้วก็จะมี เอ พี อีก เก้า ชิ้นครับ เอ พี เนี่ยถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นงานทดลองก่อนที่จะเป็น edition ปกติ ของผลงานชิ้นนั้นของศิลปินนะครับแต่ว่าในไทยเนี่ย เอ พี เนี่ยใช้ในการกำหนดชิ้นพิเศษครับก็คือมี edition ปกติแล้วศิลปินก็อาจจะกำหนดชิ้นพิเศษสีพิเศษอีกอีกจำนวนหนึ่งครับในในงานพระพิฆเนศของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยก็จะมีการ กำหนดครับว่าจะมี เอ พี ทั้งหมด เก้า ชิ้นแล้วก็มี edition ปกติ เก้าสิบเก้า ชิ้นครับองค์นี้ก็จะเป็นขนาดหน้าตัก สิบสี่ นิ้วครับแล้วก็สูง สามสิบเอ็ด นิ้วแล้วนอกจาก เก้าสิบเก้า องค์แล้วก็ เอ พี เก้า องค์นี้ครับอาจารย์เฉลิมชัยท่านก็ขยายเป็นหน้าตัก สองเมตรห้าสิบ ซึ่งขนาดหน้าตัก สองเมตรห้าสิบ เนี่ยครับมีมีแค่ สาม องค์ก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดร่องขุ่นครับแล้วก็ที่โมคาแบงคอกแล้วก็ที่เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมครับ